สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนไพนะคะมื้อนี้ไปพบปะกันสามคลิปแล้วอ่า คลิปหวยลาวคลิปเด็กมีเซนส์แล้วก็คลิปเซียนไพนะคะสายๆก็นี่ซ้อเขียวจะพาไปตามที่บาโป้งค้อมห้องอ่าไปที่ โน่นสมห้องค่ะผู้แม่ตะเคียนพีเหียนเพิ่นเข้ามาสองงวดติดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวบ่ทันได้ไปอยู่งวดที่สองผ่านมาซ้อเขียวไปสองเทียงวดสามงวดสี่ซ้อเขียวบ่ได้ไปเพราะว่าบ่พออาจารย์จักเทื่อแล้วก็บ่ว่างเนาะค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะไปตามอีกให้เบิ่งงวดนี้เพิ่น ฮอดบวงสรวงแล้วเด้พี่น้องเพิ่นแก้บนกันเรียบร้อยแล้วเด้ซ้อเขียวบ่ได้ไปเดี๋ยวจะพาไปตามเกาะติดนะคะที่โน่นสมโฮง นะคะ ว่างแม่ตะเคียนผีเฮียนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะไปงวดแรกกับเขาเลยเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดอ่าห้าแปดแปดห้านะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะมีสองสีขั้นตอนนะตัดเอาคลิป อ่าเมื่อวานนี้มาลงต่อจากตัวนี้นะคะเพราะว่า มันมีเรื่องเล่าอีหยังจะเว้ากันอยู่ ยาวๆอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะตัดเอาตัวนั้นมาลงอีก ต่อหนึ่งกับคลิปนี้ให้มันได้เวลาเนาะแล้วค่อยไปติดตามตัวเลขแนวทางกันสำหรับเลขของพ่อเซียนไพค่ะซ้อเขียวบ่มีหยังเว้าหลายเดี๋ยวซ้อเขียวจะไปเอา คลิปเก่า เมื่อวานนี้ซ้อเขียวลงบ่ทันเบิดเดี๋ยวซ้อเขียวจะมาตัดใส่ให้พี่น้องฟัง ว่าแม่นหยังเป็นหยัง กันมีอะไรพูดให้กันฟังไปดูเรื่องดีๆในชีวิตประจำวันบ่มีไผสิมาเข้าใจเฮาซ้ำผัวกับเมียดอกพี่น้อง ฮักกันแพงกันดึงกันขึ้นล้มก็เบิ่งกันป่วยก็ให้เบิ่งแยงกัน ผัวป่วยก็ให้เมียเบิ่งเมียป่วยก็ให้ผัวเบิ่งข้าวก็ลูกหนึ่งให้กันกินแน่ ผู้ใดไปบ่ได้มาบ่ได้ก็ได้ผู้ไปได้ก็ลูกหนึ่งข้าวสู่กันกินเนาะ อย่าเอาเปรียบกัน ผัวก็อย่าเอาเปรียบเมียเมียก็อย่าเอาเปรียบผัวฟ้าวลูกฟ้าวย่อฟ้าวเฮ็ดซอยกันตื่นขึ้นผู้ใดได้เวียกอันใดก็เฮ็ดไปผัวนึ่งข้าวเมียซักผ้าผัวล้างถ้วยเมียเฮ็ดแนวกินมันก็บ่ได้หนักหนาบ่ได้ช้าเวลาพร้อมแม่นบ่พี่น้อง มันสิเร็วกับงานกับการเรามีเวลาพักผ่อนกินอยู่นำกันก็มีความสุขอยากหยังซื้อมากินทำตัวให้รักกันซอยกันทุกสิ่งอย่างอย่าอ้างว่าแต่ตัวเป็นผู้ชายแล้วบ่อยากเฮ็ดหน้าที่มันไม่เคยเกี่ยงใครยามกินยังบ่เกี่ยงกันกินก็คือกินนำกันสู่คนอยู่ล่ะคันสิว่าจังซั่นแม่นบ่พี่น้องกินนำกันเฮ็ดนำกันซอยกันกินซอยกันทำซอยกันหาเก็บกำเอาพี่น้องได้บาทหนึ่งก็เก็บไว้ กิน อย่ากินเกินโต เวลากินอย่ากินเกินโต มีสิบกินห้ามีเศร้ากินสิบ มีร้อยกินเศร้าแฮงดีหลายพี่น้องอย่างหน่อยๆเฮาก็ใส่ครึ่งหนึ่งของรายรับแต่ละมื้อเนาะเหลือครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้เผื่อคนที่อยู่ข้างหลังของเรานะคะอันนี้ฝากไว้ให้คิดเนาะสำหรับ คนที่ ยังคิดบ่ทันเป็น ถ้าคนคิดเป็นแล้ว ก็ดีใจนำค่ะ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คุณเยี่ยมมาก ถ้าคุณคิดได้แบบนี้นะคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่ยังหลงระเริงหลงตัวเองหลงชีวิตที่มีความสุขระหกระเหินอยู่ ชีวิตที่ล่องลอย คิดว่าเจ้าของเลิศเลอเพอร์เฟกต์แล้วบ่เก็บก็ได้ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง ยามเฮาป่วยน่ะมันไปไสบ่ได้เด้เฮาต้องกินเงินเก่าเด้พี่น้อง พยายามเก็บพยายามกำซ้อเขียวคิดได้ซ้อเขียวก็เก็บได้คือกัน แต่ว่าคนจ่ายนำมันหลาย มันเลยบ่เหลือบ่ยั่งซ้อเขียวก็ถึงอยากบอกพี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังบ่ทันรู้หรือว่ากำลังหลงระเริงในการเล่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นอยู่นี่ยังคิดบ่ทันเป็นให้กลับขึ้นมาคิดซะพี่น้อง ก่อนจะสายเกินแก้นะคะ ก่อนที่ครอบครัวของคุณจะไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว พลาดยิ่งใหญ่ของชีวิตนะคะ คือการคิดบ่ทันได้ คาแต่เล่นแต่หัวอยู่จักยามใดสิคิดได้พุ่น จนว่าเจ้าของนอนอยู่โรงพยาบาลวิวอมาเมื่อใดก็ได้ จนว่าหาเงินบ่ได้ค่อยมาคิดพ้อว่าตอนกูป่วยกูคืออยากนั่นอยากนี่ยามกูป่วยกูไปบ่ได้กูคืออยากใช้เงินค่ารถบ่ค่าขนมค่าข้าวค่าน้ำค่าหมอค่าหมอบ่จักค่าหยังแหน่อันคนนอนอยู่โรงพยาบาลน่ะบ่เท่าใดดอก แต่คนเที่ยวไปเบิ่งนี่มันเบิดหลายกว่าคนนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ เราบ่หนำซ้ำนะ ถ้าเกิดว่าคนที่นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นอุบัติเหตุไปนอนจั่งซี้ มันยิ่งใช้เงินหลายเด้พี่น้อง ลางคันก็มีประกันลางคันก็บ่มีประกันเด้อรถนั่นน่ะ ให้มีปานใดก็ช่าง มันบ่คุ้มกับการเสียเวลาดอกพี่น้อง นะคะ เพราะฉะนั้นเดินทางไปไสมาไสให้ระมัดระวัง แล้วก็ให้เก็บให้กำซะ ในช่วงเวลาที่เก็บได้กำได้ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวฝากไว้ให้พี่น้องคิดเนาะ แล้วก็มาติดตามตัวเลขแนวทาง อันนี้เก็บไว้ให้คิดอย่าจ่มให้ซ้อเขียวเด้อว่าซ้อเขียวมาเว้าอีหยังหลายแนวได้ว่า อย่าอย่าเครียดเด้อ ซ้อเขียวเว้าให้ฟังซื่อๆหรอกเพราะซ้อเขียวเป็นมาแล้วเลยบ่อยากผู้อื่นเป็นคือซ้อเขียวซั่นดอกหวา เนาะบอกผู้อื่นได้อยู่บอกเจ้าของบ่ได้เพราะหยัง เพราะว่าเจ้าของน่ะ หาเงินผู้เดียว คนใช้นำเป็นสิบค่ะ มันเลยบ่เหลือ เนาะคันผู้ใดมีสองคนหาได้สองคนก็ฟ้าวหาฟ้าวเก็บซะ เนาะ ซ้อเขียวว่ามันดีกว่าเด้พี่น้อง ฟ้าวเก็บ มีห้าคนก็หาห้าคน มีสิบคนก็หาสิบคนมาร่วมกันในกระเป๋าเดียวกันน่ะ มัน โคตรมีความสุขเลยเด้พี่น้อง กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานี่คนในครอบครัวตื่นเช้ามาแตกทางออกไปหาอยากหากิน กลับเข้ามายามมื้อแลงซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามากินซุมกันพี่น้องเอ้ยสุดยอดของความสุขในครอบครัวเลยซ้อเขียวอยากได้จังซั่น อยากได้ครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตาต่างคนตื่นออกมาก็ไป ทำงานหาเงินแม่นบ่พี่น้อง ยามมื้อแลงหันหน้าเข้ามาหากันคุยกันมาน้อมมาแนมหัวเราะ คุยกันปรึกษากันมีเรื่องใดก็ปรึกษากันในครอบครัว ทำให้ครอบครัวมันอบอุ่นทำให้ครอบครัวมันน่าอยู่นะคะ อย่าเห็นแก่ตัวกับคนในครอบครัว ให้ฮักกันแพงกันค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ ซ้อเขียวเป็นครอบครัวที่บ้านแตกสลายขาด เห็นมาหลายคนแล้วความซ้อเขียวก็เลยบ่อยากให้เป็นคือซ้อเขียว ทุกวันนี้ซ้อเขียวยืนด้วยเพียงลำพังนะคะ ยืนด้วยตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งเจ้าของค่ะ <coughs> พอเกิดมาถือครอบครัวที่บ่มีความอบอุ่น แตกแยกบ่มีอีหยังอะเป็นครอบครัวที่แตกไปอยู่ไผอยู่มันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่ง ผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่ง พอมีเวลาอยู่นำกันกับฟ้าวฮักกันแพงกันจ้ะพี่น้องอย่าให้มันได้แตกแยกกันไปเถอะ ที่จริงซ้อเขียวมาครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยเด้ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันแม่นบ่ฮักกันแพงกันผูกพันกัน สอนเสมอสอนลูก บอกตลอดเลยว่า ให้อยู่นำกันให้สามัคคีกันฮักกันแพงกันพี่น้องเอ้ยบ่เคยอยากให้หนีจากกัน แต่สุดท้ายเป็นไงล่ะ สอนบ่เอาความ ผู้หนึ่งติดคุก ผู้หนึ่งไปบวชเดินธุดงค์อยู่พุ่นพ่อก็เป็นบ้าบัดนี้ ผู้น้อยก็อยู่นำซ้อเขียวเบิ่งแต่โทรศัพท์บัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้านเจ้าเป็นคือบ้านข่อยบ่ฮะเอาซ้อเขียวฝากไว้ให้คิดมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะหลังจากไปฟังเรื่องเล่ากันอีหยังมามากมายแล้วมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของเซียนไพนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะ วิ่งเด่นแปดรองหนึ่งนะคะ ตัวประกบมีหกมีห้ามีสองนะคะ จับคู่ห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่สามสองสามสี่สามห้าสามหกเน้นที่ห้าศูนย์ห้าสองสามสองและสามหกนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ค่ะซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณเซียนไพหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางกับพี่น้อง เอฟ ซี มาด้วยดีเสมอมานะคะ ค่ะซ้อเขียวกะจะขอพบปะกับพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ